อาหมวย สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง พุดทะสอน Channel <laughs> จุกหมึงน้ำเหมยเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็ สบายดีปีใหม่ภาษาจีนมาจั่งใดเด้อทุกคน คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ 新年快乐 แม่นแล้วถูกต้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นปีใหม่ของประเทศจีน แล้วก็ประเทศเวียดนามเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนนั้นไปเบิ่งเนาะว่าวิธีการไหว้บรรพบุรุษเนาะเป็นแนวใด เดี๋ยวจักหน่อยเรากำลังจะเดินทางไปบ้านพี่น้องเนาะ เจอกันทุกคน ไป โอ๊ย เจ้าจอมซน ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะ จ๊ะเอ๋ สบายดีปีใหม่เด้อ เนาะ 新年快乐
อุ้ยเฮากำลังสิเว้าอยู่เลย
แม่นบ่ สาม สอง หนึ่ง ให้เว้าใหม่
新年快乐
อันน่ะ
ภาษาจีนคือเพิ่นได้จะเว้าใช่ไหม
ภาษาจีนว่าจั่งใด
เฮียนกาย อันนี้นะ เฮียนกาย
เฮียนกาย ลืมไปแล้วแม่นบ่ กายไปแล้ว ลืมไปแล้ว อันนี้แม่นหยังนะย่า
อันนี้นะ
ว่าอะไรเขาก็บ่เข้าใจ
เอา เฮาใส่เฮ็ดหยังอันนี้
จูด จูดเบิด
อ๋อ จูด
เงินห้าง เงินฟัก เงินห้าง เงินอันใดก็จูดได้เพิ่นเบิด แล้วเพิ่นก็มาส่งหั่งส่งมีเฮา
แม่ iPhone 12 เขาใช้รุ่น 12 ยัง iPhone 4 อยู่นี่
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราจะจูดไปให้บรรพบุรุษหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ว่าล่วงลับ
จูดเบิดละของจีน จูดแต่ของปลอม ของแท้ได้ บ่แม่นของปลอมได้
มื้อนี้เฮาก็สิมาแจกเงินเป็นตับๆ เนาะจีเนาะ จีก็แจกคำ และสีที่พวกเฮานุ่งเนาะ ส่วนหลายก็จะไปเน้นเป็นสีแดง เพราะว่าเป็นสีของมงคลเนาะมื้อนี้ แล้วก็ประมาณจักโมงก็จี้ที่ว่าเฮาจะไหว้กัน
ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงหวา อ๋อ ตอนนี้ก็หากะ 11 12 โมงเนาะ
ฮะ ตรุษจีน
เดี๋ยวเฮาสิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะว่าเพิ่นกะเก็บอีหยังแหน่ตื่ม
Chinese New Year.
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งโซนเฮือนครัวเนาะ อยู่นี่เขาก็จะเฮ็ดกินกันเป็นแบบครอบครัวเนาะ ก็จะบ่ได้จ้าง สบายดี อันนี้แก๊งสาวๆ เฮ็ดหยังอยู่เจ้า
ซอยหมากเล่น
ซอยหมากเล่น ซอยหมากเล่นมา โอ้ สู้ๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเครื่องของที่ว่าเฮาก็เตรียมเฮ็ดกินกัน อันนี้ก็คือบรรดาแม่ครัว สบายดีป้าออด
โอ้ย คือบ่งามแท้เด้
แม่นบ่ สวัสดีปีใหม่จีนเจ้า จิ้นเหนียน 新年快乐 งามได้ยาว่าซะ
งามก็เดียวกับย่านี่แหละ ลูกไผกันเนาะ
น่ะ เนาะ อันนี้แม่นโซนขายเฝอ เนาะ หม้อน้ำซุป อันนั้นก็เกี่ยว เขาก็เกี่ยวออก อันนี้ก็คือบ่อนต้มข้าวต้มเมื่อคืนนี้ ต้มสองหม้อเนาะ ใช้เวลาต้มก็บ่แม่นง่ายทุกคน 2 มื้อ 2 คืนเลยก็ว่าได้นี่เนาะ ซิมสามสี่ลบจั่งแล้ว เกลี้ยงแล้วเนาะ เนาะ อันนี้ก็คือข้าวต้มที่ว่าเราต้มไว้ แล้วเราก็สิมาล้าง แล้วก็ตากแบบนี้ไว้เนาะ ก็จะมีทั้งแบบแต แล้วก็แบบมนนำเนาะ นี่ อันนี้ก็เฮ็ดเองเลยเด้อนี่เด้อ เพื่อบูชาไหว้ แล้วก็เพื่อกิน แล้วก็แจกพี่นอกพี่น้องนำเนาะ เต็มเลยจ้า ฝั่งนั้นก็มีเนาะ พู้น แล้วก็ยังตากอีกห้องหนึ่งก็มีทุกคน สองหม้อจ้ะ เต็ม อันนี้ข้าวต้มนี่ก็จะต่างจากข้าวต้มที่เฮาใส่บาตรศาสนาพุทธเนาะ ก็คือตัวนี้มันจะแค่ใหญ่กว่า แล้วก็บ่ได้ใส่ใบตอง บ่ได้ใส่ใบตองมัด เขาเจ้าสิใส่เป็น น้องบ่ฮู้นะว่าเอิ้นอิหยังนะ ต้องขอโทษหลายๆนะ เป็นใบอันนี้นี่นะ นี่นะ นี่นะทุกคน ไผฮู้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ฮู้อยู่แต่แบบบ่จื่อชื่อนะ ก็ส่ำกับบ่ฮู้แหละเนาะ นี่ก็จะต่างกับแบบนี้ ต่างแค่ใบตองกับใบอันนี้ <laughs> เนาะ แล้วก็ห่อใหญ่กว่า
เอายาใส่นี่ที่ไปเอามาใส่เครื่องในนี่
และตอนนี้ก็ถึงเวลาเนาะทุกคนเนาะ เกียมตั้งพาไหว้เนาะ ตอนนี้ก็มีหมูแล้วตัวบักใหญ่ แล้วก็มีข้าวต้ม แล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยน้องสิขึ้นไปเอาบักไม้มา แต่ว่าตอนนี้เราต้องได้มาเกียมขนมมาวางซอยแม่เฒ่าก่อน
โอ้ย ลิน เฮ็ดอันนั้นบ่ เฮ็ดอันนั้นเลย
บ่ ก็คือว่า
พี่นะน้อง พี่ เนี่ยเอาขึ้นนะพี่
เอาเตรียมกัน เอามาให้ระยะกันเฮ็ด
เออ เอาตัวนั้นย่าลูก ตัวนี้บ่เอา
เออ นั่นผู้ใดอยากเอาไปกินลูก เออ เออ ยังอะไรบ่นี่ เต้าดอกไม้ก็มีอยู่หั่น หมากไม้ก็มีอยู่หั่น แล้วเอาหยังอีกบัดนี้ ธูปไปใส่จอกเดียวแล้วมึง
ใส่จอกเดียว เทียนได้ เทียนแดงเขาก็ซื้อมาแต่พุ่น
เด้ๆ มีแล้วเทียนแดง เทียนแดงเอาเทียนนี้
มีดอกไม้นำทุกคน หนักมากเลย มีความอุดมสมบูรณ์
บ่เป็นหยัง
นี่นี่
เออ เออ เสื้อรถ
โอ้ อาจารย์น้อยก็บ่ได้สักใหญ่
ยาแล้วสำนักก็งาม
งาม
จับ จับนี่
อันนี้นะ
เอาไป เอาไปทางนั้น
จับ จับ จับ
จับ จับ มันล้มเลย
เออ จ่อออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักข้าวผู้เดียวก่อน
ตั้งข้าวอีกเจ้าเลย
ข้างหน้าใส่น้ำตาล
ใส่แล้วไก่หมูปิ้นหน่อยหนึงก็ได้ มัน
เด้ๆ เราก็เป็นกันเอามาแล้วน้ำชา เออ ไว้ให้ลูก
มีดอกไม้นำทุกคน หนักมากเลย มีความอุดมสมบูรณ์
บ่เป็นหยัง
นี่นี่
เออ เออ เสื้อรถ
โอ้ อาจารย์น้อยก็บ่ได้สักใหญ่
ยาแล้วสำนักก็งาม
งาม
จับ จับนี่
อันนี้นะ
เอาไป เอาไปทางนั้น
จับ จับ จับ
เออ จ่อออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักข้าวผู้เดียวก่อน
ตั้งข้าวอีกเจ้าเลย
ข้างหน้าใส่น้ำตาล
ใส่แล้วไก่หมูปิ้นหน่อยหนึงก็ได้ มัน
เด้ๆ เราก็เป็นกันเอามาแล้วน้ำชา เออ ไว้ให้ลูก
<laughs>
มันงับอันนี้เขาซื้อมามัดเดียวแล้วก็เลี้ยว
ไหว้หมูมันเสริม
ย่าก็บ่เข้าใจอันนั้นนะ
เนาะเป็นหมากไม้บ่หมูเห็ดเป็ดไก่เนาะ ก็จะมีความหมายในการส่งเสริมเรื่องความรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง แล้วก็หน้าที่การงานอีหยังซี้เนาะ ซึ่งข้อมูลเนาะ น้องก็ไปอ่านอยู่ในยูทูบมา แล้วก็กูเกิลเนาะ ไผที่ว่าอยากฮู้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็สามารถเสิร์ชเบิ่งได้เนาะ แต่ว่ามันหลายโพด จื่อบ่หมด
เด้ ใส่กระต่านี่นะ
แก้วนี่ก็เคี่ยวบ่ ถ้วยบ่ อ๋อ ใส่ให้มันครบจ้ะ
นี่น้ำมันก็อีกนะ เข้านั่งนั่นได้นี่ ถ่าย
เออ งาม งาม เฮ็ดให้งามเนาะ นั่งก่อนแม่นั่ง เงินดอลลาร์นี่ก็จังจูดเพิ่น อันนี้ไว้ทางหลัง เขียนตัวนี้มันก็จะได้ลิ้นใต้นี่ ใต้เด้นี่
โอ้ ยัง ยัง ยัง
ให้ซื้อสองโตมา
เดี๋ยวไปเอาเงินก่อน
สิซื้อให้ลูกเอฟนะมีนะเอามาแสนหนึ่ง
ไปเอาเงิน เกี่ยวจะกับลุงเอฟมาดิ
มาไวๆ ขอแน่สิปันเดี๋ยวนี้นะ เอาไอโฟนมาให้ลูกเอฟแล้วก็แล้วแล้ว
เอามาเลยแม่ กันสิฝากค่ะ น่าจะทำเด้
อีโน่ อีโน่ น้ำฝน
บักตอม บ่ได้ละ แล้วมีแต่ของพระเจ้าเลยละน้อยก็ออกเดียวเลย
อ่ะ ทุกคน ตอนนี้เนาะ เฮากะเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ จุดธูปจุดเทียนเกียมไหว้เนาะ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งด้านหลังแล้ว ธูปเทียนอีหยังครบมาละ
เออ พอดี
โอ้ย แต่กล้องเฮา นี่เนาะ หมากไม้หลายอย่างเลยทุกคน แล้วก็มีเหล้า มีเป็ด มีหมูเนาะ มีธูป มีเทียน แล้วก็มีขนม
มาพี่น้อง
ป้า บัดนี้เดี๋ยวเฮาสิไปไหว้นำกันเลยมา
ไหว้จังไหน
พาไปไหว้นี่
แต่ว่ามันจะพาไป มาถ่าย
เดี๋ยวจี้พาไหว้เนาะ เพราะว่าจี้เจ้าถิ่น
เอิ้นมาเลยแม่
โอ้ สามารถต่อกันได้ปะ ได้
ไปทูไปลูกไป ไปไหม ไปเอายังไม่ได้ไกลนะ มาแม่
บ่นบแม่ ต้องเป็นแบบ
สิ อ๋อ ต้องเป็นสิ
เอาซั่นอีบ่ ต้องแบบนั้นบ่
เอาเฮ็ดบ่เป็น แต่ละสามีก็ยังบ่เฮ็ดแบบนั้น โอ้ย จุโตยืนนี่
มือ มือ มือ
อ๋อ สิ
ตอนจีนแท้เห็นมันบ่เบิ่ง ของบอกเบิดหวาน
เดี๋ยวต้องกูเฮ็ดดอกอีบัดนี่ฮะมึงเห็นบอกเฮ็ดเป็น ธนาคารจุกขึ้นอีกนี่บอกต้องมาจุกขึ้น มันใหญ่ก็ว่าอยู่ป้าใหญ่ๆปะค่ะต๊อบ
ออกมาไว้ตามหัว ตามต้นได้ได้ได้เบิ่งได้เบิ่ง
เอาเรื่องสุดลุงท่าน
เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกอีหลีสักคนทุกคนสังเกตลงบอกไหว้ก็ยังบ่เป็นเนาะเพิ่นก็จะใส่มือแบบนี้จับไหว้ เพิ่นมากินแล้วก็มาส่งหางส่งมีเนาะแล้วก็จะมีของไหว้หลากหลายเลย ปีใหม่ฟ้าใหม่เด้อทุกคนเด้อบ้านผู้ใดไหว้ก็ แนะนำเลยเด้อว่าต้องเฮ็ดจังไหนเมื่อกี้น้องเฮ็ดถูกบ่หรือว่าบ่ถูกจังไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวเบิ่งคนอื่นไหว้ต่อทุกคน เรียนเป็นแบบอย่างเนาะบางเทื่อปีหน้าไหว้ถูกกว่านี้ ย่าเขาไหว้ถูกบ่เมื่อกี้นี้
แนวใดก็ได้ลูกบ่เป็นหยัง
อ๋อ
บ่มีกฎระเบียบปานนั้นดอก
ขอเอาโซกเอาไส้
ไม่ได้
แนวใดเพิ่นก็มากินแล้วมื้อนี้
เพิ่นก็
แม่มันกับอีก้อยกับแม่มันนี่จะเป็นคือกันไอ้ต้อยเลยเนาะ
อันนี้แม่ย่าเฮ็ดหยังนะย่า
อันนี้จะเอาไปใส่เจ้าหิน
อันนี้ให้คนกินบ่เลย
ให้คนเลย
เอาให้
ตุกใกล้เด่นยังไม่ใส่
ตัวนี้เฮาก็เสี่ยว ตัวนี้เฮาจะไปไหว้ใส่
เอาไปใส่เจ้าที่
อ๋อให้เจ้าที่อยู่หน้าบ้าน มีเหล้าให้น้ำ
แล้วลูก
อ๋อแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วทุกคนเฮาสิมาจูดเงินจูดคำไปให้บรรพบุรุษหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ว่าล่วงลับไปแล้ว เงินคำมาเป็นเข่งเลยเนาะ
โอ้มันแก้ดีกว่าอันนี้ก็ดีแก้เอาไปซื้อเด็กเด้อ เอามันเอาไว้
ส่งทางส่งนี้เด้อ
มาโจมเอาได้เงินคำ เตาเอาให้ ไปใจเครื่องลูกใส่ไม่ใส่ไม่ใส่บ่เป็นอย่างใกล้ลงมันใกล้ไฟไว้
ไปแล้วเนาะก็ไปขอเฮ็ดเพิ่นแล้วเอ้า จักบาทสองบาทแล้วก็แล้วเลย
จูดบานี่
จูดหลายคนจูดนี่ จี้ของเธอจี้ของเธอมันจะไม่ดี
มันได้มันใกล้ไฟจูดได้หนึ่งนี้ข้างหลังใกล้ไป โอ้ยลูกไปจิกนะจิก ไปไปไป เอ๊ะที่ เอิ้นแม่เอิ้นให้ เอาจูดไปเท่าน้อยผู้ใดก็มาจูด
เอาไอโฟนให้เนี่ย
เข้าลงลายมันนักเด้อ
มันก็ไม่
แก้กันได้ เข่งมาเท่าลีซี่ยังมั่นนานลา
อันนั้นบอกอันคุมทับคุมทับคุมทับ ไล่แทงไล่แทง
มันอัพลายมันไม่ใช่เท่าละน้อยลูก
น้อย
เงินดอลลาร์ปักหลาย
ใช้เงิน
ถุงยางให้บุจูดก็ได้
ๆอันนี้คำเด้อคำแท่งเด้อแท่งคำเด้อ
แทนเงินแทนคำ
เงินแท่งคำอู้ใจบ่หมดหลายๆโพด
อยู่ได้
เมื่อสิจูดนะเพื่อนโอ้ได้น้ำลายไทยเรียบร้อย
จะว่าเลย
อ้าว คำก็เป็นแท่งเป็นแท่งพวกเอาให้ฮะ
ฝากไว้บัดนี้จูเฮานี่แหละสิไปเอาเนี่ยอันนี้ก็ได้
ฟังดู
มีเงินดอลลาร์
เด้
เดี๋ยวเขาสิฝาก iPhone 4 ไปให้เนาะ iPhone โบคำแก้วแหวนเงินคำครบเนาะ
มีเพชรมีพลอยอีกเรียบร้อย
มีเลยไผเอาแม่จับแม่จูด
โอ้จังน้อยคนก็ได้มันนั่งเลย
ยกก็มีเลยจะก็เป็น
เนาะมันก็มีเขาตั้งหูเนาะ
เงินพันบาทอยู่ใส่บุ้งว่าตอนนี้
อ้าวเงินก็เงินบาทเงินเหรียญไปต่างประเทศก็สบาย
เล็กทีบเดี๋ยวเล็กทีบ เล็กทีบธาตุน่ะ
เอาได้
จับเอาเด้อ
เปลี่ยนให้คนอื่นมาจุดต่อ
เป็นเพเด้เพตัดเสื้อ
แพงตัดเสื้อบ่อนนะ อ้าวแพตัดเสื้อกับสีเหลืองสีแดงมีครบหมดเด้อโอ้ย เสื้อผ้ามักสีใดบ่ให้อึดให้อะไร
มาเด้อเพจได้กับมาหาเอาเด้อโอ้ยโบแมนโบแมน ทุกคน
เต็งลาน
แบงค์พันยังไม่หมดอีกเหรอเธอนี่ประหยัดนะเรา ใจประหยัดประหยัด
ดูนะในมึงส่งหรอบ่
เต็มแล้วนี่นะเนาะเขาเจ้าหับบ่ทันแล้วเดี๋ยวเขาที่ค่อยๆย่อย
ไม่มีอะไรนอกจากเงินเธอจะชอบไหมนะ
อันนี้เป็นแก๊งสาวๆเนาะ อันนี้แก๊งหนุ่มๆเฮาเพิ่นก็พากันเริ่มสั่นข้าวเที่ยงแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มอยู่ข้าวต้มเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นแนวกินกับบ่
นั่นน่ะของน้องน่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เงินมึงบ่ได้เฮ็ดบ่
เบิ่งใส่เบิ่งใส่เนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้หลังจากที่เฮาไหว้แล้วแล้วก็เผาไปให้แล้วแล้วหลังจากนั้นเฮาสิจังไหนต่อบัดนี้
บ่มีหยังแล้วก็แล้วเช็ดชิ้นมื้อนี้แล้วมันส่งท้ายปีเก่าลงมือมัน
กินเบียร์ไปนี่นะ
แม่นบ่
มื้อนี้ส่งท้ายปีเก่า
จูดนี่มื้อนี้ต้อนรับปีใหม่แล้วแม่นบ่
แม่แหละมื้อแล้วมันปีใหม่
ก็ขอ
บ่แม่นมื้อนี้ได้ปีใหม่
เป็นมื้ออื่น แล้วได้สิดีกับขอเอาเนาะให้ปีหน้ามา
มื้ออื่นมันยังดีก็มาเอาไว้อย่าไปใส่ปีเก่านี่คืออะไรล่ะทิ้งไปเบิดเลย
เออ
เอาแต่ของดีๆ มื้อนั้นนะ ส่งท้ายปีเก่าแล้วมันยังขี้ร้ายถิ่มไปเบิดเลย
ต้อนรับปีใหม่เนาะ
แม่นแหละ ปีใหม่มาแล้ว มีแต่อันดีอันงาม มื้ออื่นละมื้อปีใหม่
มื้อนี้ก็เป็นมื้อครอบครัว แม่นบ่แม่
ส่งท้าย
ส่งท้าย
ปีเก่า
เนาะ ลูกหลานก็สิพากันมาเฮือนแม่ใหญ่
โอ้ย มาเก็บข้าวเนี่ย เดี๋ยวเก็บ
ทุกคนเนาะ นี่ก็คือเสร็จภารกิจเฮาไปแล้วเนาะ บ่ว่าจะเป็นไหว้แล้วก็จูดไปให้ผู้ที่ว่าล่วงลับไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกฮีตคองประเพณีหนึ่งอันที่ว่าดีงามของทางประเทศจีนแล้วก็ประเทศเวียดเนาะ ก็สิถือว่าได้ก็แบบเป็นมื้อเต้าโฮมลูกหลานเนาะ เพราะว่ามื้อไหว้นี่ก็จะเป็นมื้อครอบครัว ลูกหลานสู่ผู้สู่คนก็สิพากันมาโฮมกันอยู่บ้านหลักเนาะ แล้วก็มาสามัคคีกัน แต่งอยู่ครัวกิน นั่งกินข้าวโอ้ลมกัน เป็นมื้อที่แบบว่าลูกหลานต่างท้องต่างถิ่นก็สิพากันปีหนึ่งเนาะ พากันมารวมกันอยู่ที่เฮือนแม่มื้อหนึ่งเนาะ หรือว่าเฮือนใหญ่เฮือนหลักเนาะ อันนี้เป็นเฮือนย่า เพิ่นก็ได้จัดขึ้นเนาะ เห็นบ่ สังเกตได้ลูกหลานมาเต็มเฮือนเลย และที่เหลือเนาะ ส่วนหนึ่งเพิ่นก็ยังบ่ทันมา เพราะว่าเพิ่นออกไปนอกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะกลับเข้ามา มาไหว้แล้วก็มาจูดแบบนี้ต่อเนาะ ส่วนมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อปีใหม่ คือแม่ย่าเพิ่นเว้าเลยเนาะว่า แม่เฒ่าเพิ่นว่า มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่เนาะ มื้อก็จะเป็นมื้อปีใหม่ แจกอั่งเปามื้ออื่นนะทุกคน เดี๋ยวใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อว่าได้อั่งเปาหลายบ่เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันอีกบาดหนึ่งเด้อทุกคน ถ้าหากว่าใครใจดีหรือว่าอ้ายๆ เอื้อยๆ ผู้ใดใจดีก็ฝากอั่งเปามาให้น้องก็ได้เด้อ <laughs> โอ๊ย ดีใจ ขอบใจไว้ล่วงหน้าเด้อ
ฮะ กระดูกข้าวยังไม่โต เอา
หมวยกินหมู
เออ ซุเพิ่นจ่อย ข้อยเอาแต่ตัวตุ้ย ข้อยเอาแต่ตัวมันให้ซุเพิ่นกิน เออ
ไปแล้ว เรามาแล้ว
มันๆ แล้วจึงตุ้ย เอากินเข้าไป
ตัวนั้นเก็บมันจะบ่